บทที่สามแม่มดอันนาสอง โรแลนด์กลืนไข่ดาวชิ้นสุดท้ายแล้วหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดปาก สรุปว่าที่พูดมาทั้งหมดก็คือเจ้ากลัวว่าถ้าสมาคมแม่มดรู้ว่านางยังไม่ตายแล้วจะแห่กันมาช่วยนางอย่างนั้นหรือ พะยะค่ะฝ่าบาท บารอฟกระทืบเท้าว่า พวกนางเคลื่อนไหวกันอย่างรีบร้อนคล้ายกับกำลังเร่งเดินทางไปไหนสักแห่ง หากแม่มดคนนั้นถูกประหารไปแล้วคงไม่เป็นไร แต่เวลานี้นางยังมีชีวิตอยู่ สมาคมบ้าบ้านั่นขโมยได้แม้กระทั่งทารกมีหรือจะไม่มาช่วยพรรคพวกเดียวกัน โรแลนด์เริ่มสงสัยขึ้นมาตะหงิดตะหงิดเขารู้สึกผิดปกติชอบกลทำไมเวลาพูดถึงแม่มดทีไรผู้ช่วยเจ้ากรมกับหัวหน้าอัศวินถึงได้ทำท่าราวกับกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจ หญิงคนที่กำลังจะถูกแขวนคอคงจะเป็นแม่มด เธอผ่ายผอมราวกับจะปลิวลมด้วยซ้ำ หากเธอมีพลังร้ายกาจน่ากลัวจริง เหตุใดเธอจึงยังยืนนิ่งๆรอความตายและไม่สิเธอไม่น่าจะถูกจับตัวได้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ ศาสนจักรสอนกรอกหูเสมอว่าแม่มดคือร่างจำแลงของปีศาจ นอกจากกองกำลังพิพากษาแล้วกองทัพธรรมดามีแต่จะพ่ายแพ้ย่อยยับให้กับพวกเธอ ทว่าแม่มดคนนี้กลับถูกชาวเมืองชายแดนจับได้ ถูกทรมานสารพัดกระทั่งถูกส่งมาถึงแดนประหารไม่ปรากฏวี่แววพลังอันน่ากลัวที่ว่าแม้แต่น้อย นางถูกจับได้อย่างไร กระหม่อมได้ยินว่าตอนที่เหมืองเนินเขาทิศเหนือถล่ม นางเผยตัวตนที่แท้จริงเพื่อหนีเอาตัวรอด จึงถูกชาวบ้านที่กำลังโกรธแค้นจับตัวได้พะยะค่ะ โรแลนด์คิดอยู่สักครู่อืมเรื่องนี้เหมือนจะพอจำได้อยู่เหตุเกิดก่อนวันที่เขาจะย้อนเวลามาหนึ่งวัน แล้วนางเผยตัวอย่างไร เออ กระหม่อมเองก็ไม่แน่ใจนัก ผู้ช่วยเจ้ากรมส่ายศีรษะ ตอนนั้นเหตุการณ์ชุลมุนมากคาดว่าคงมีคนเห็นนางใช้มนต์ดำพะยะค่ะ โรแลนด์ขมวดคิ้ว พวกเจ้าไม่ได้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดหรือ ฝ่าบาทตอนนี้การฟื้นฟูผลผลิตของเมืองเป็นเรื่องสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดพะยะค่ะ ผู้ช่วยเจ้ากรมแย้ง รายได้กว่าครึ่งของเมืองชายแดนมาจากแร่เหล็ก นอกจากนี้ผู้ตรวจการก็ยืนยันแล้วว่าในที่เกิดเหตุมีคนตายด้วยมนต์ดำจริงๆ มนต์ดำแบบไหน โรแลนด์เริ่มสนใจ คล้ายกับการหลอมละลายพะยะค่ะ ศีรษะและลำตัวศพไหลกองกับพื้นชวนให้นึกถึงเทียนสีดำที่ไม่หมดแล้ว อีกฝ่ายผุดสีหน้าขยะแขยง ฝ่าบาทคงไม่อยากทอดพระเนตรภาพเช่นนั้นแน่พะยะค่ะ โรแลนด์เล่นซ่อมเงินในมือพลางครุ่นคิดไปด้วย ในประวัติศาสตร์เหยื่อจากการล่าแม่มดส่วนใหญ่ก็คือผู้บริสุทธิ์ พวกนางกลายเป็นเครื่องระบายความโกรธแค้นของศาสนจักรและชาวเมืองที่โง่เขลา ในขณะที่เหยื่อส่วนน้อยเดินเข้าสู่ความตายเอง เหยื่อกลุ่มนี้มักแต่งตัวพิลึกพิลั่น วันๆเอาแต่โยนของประหลาดสารพัดอย่างลงหม้อ แล้วอ้างว่าตัวเองสามารถพยากรณ์อนาคต รู้เห็นความเป็นตายได้ พวกเธอรู้จักสรรหาวิธีจริงๆ เช่นว่าใช้ปฏิกิริยาของเปลวไฟมาอ้างว่าตัวเองได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์ ในสายตาคนยุคใหม่สิ่งเหล่านี้คือลูกเล่นทางเคมีทั้งนั้น แต่ในยุคสมัยนี้ทุกคนมักเข้าใจผิดเอาง่ายๆว่ามันคือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ส่วนเรื่องการละลายคนนั้นโรแลนด์นึกถึงกรดโครโมซัลฟิวริกเป็นอย่างแรก แต่ของเล่นที่ว่านี่มีขั้นตอนยุ่งยาก หากจะใช้ก็ต้องแช่คนลงไปทั้งตัว และผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังห่างไกลจากเทียนละลายมาก ส่วนกรดแก่อื่นๆนั้นยิ่งใช้ไม่ได้ใหญ่ ถ้าอย่างนั้นแม่มดคนนี้ทำได้อย่างไร หากเธอใช้วิธีเล่นแร่แปรธาตุเธอก็จะเป็นนักเคมีซึ่งหาตัวจับยากในดินแดนแห่งนี้ แต่ถ้าหากไม่ใช่แล้วก็ พอนึกถึงตรงนี้โรแลนด์ก็ตัดสินใจแน่วแน่ พาข้าไปพบนาง ดัก เดี๋ยวก่อนพะยะค่ะฝ่าบาทจะเสด็จไปพบแม่มดหรือพะยะค่ะ บารอฟกระโดดผึ่งด้วยความตื่นตระหนก มือปัดไปโดนแก้วนมที่ยังไม่ได้ดื่มหกกระจาย ถูกต้องนี่เป็นคำสั่ง โรแลนด์หันไปยิ้มให้ผู้ช่วยเจ้ากรม ตอนนี้เขาเริ่มนึกขอบคุณนิสัยไร้เหตุผลของเจ้าชายตัวจริงแล้ว เขาเดินมาถึงประตูก่อนจะชะงักฝีเท้า จริงสิข้าสงสัยมานานแล้วเหตุใดจึงใช้วิธีแขวนคอเล่า อะไรนะพะยะค่ะ ข้าถามว่าเหตุใดพวกเจ้าจึงแขวนคอแม่มด พวกนางน่าจะถูกมัดติดเสาแล้วเผาทั้งเป็นไม่ใช่หรือ บารอฟสีหน้างุนงง อย่างนั้นหรือพะยะค่ะแต่ว่านางไม่กลัวไฟนี่สิ เมืองชายแดนมีคุกใต้ดินเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ดินแดนแร่นแค้นแห่งนี้เลี้ยงนักโทษได้ไม่มาก นักโทษส่วนใหญ่เข้าคุกได้ไม่กี่วันก็ต้องถูกตัดสิน ไม่ถูกปล่อยตัวออกไปก็ถูกประหารชีวิต นอกจากบารอฟแล้วคนที่ตามเจ้าชายเข้ามาในคุกยังมีหัวหน้าอัศวิน พัสดีผู้คุมนักโทษและทหารอีกสองคน คุกใต้ดินนั้นมีทั้งหมดสี่ชั้นกำแพงคุกเป็นแกรนิตเนื้อแข็งโรแลนด์เพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรก เขาสังเกตว่ายิ่งเข้าไปลึกทางเดินก็ยิ่งแคบ จำนวนห้องขังก็น้อยลงเรื่อยๆคนสร้างคงขุดหลุมเป็นรูปกรวยแล้วจึงค่อยก่อหินขึ้นมาเป็นชั้นๆเขาคิด งานก่อสร้างหยาบๆแบบนี้ย่อมไม่มีระบบระบายน้ำที่ดี พื้นทางเดินเปียกแฉะน้ำเสียขุ่นคอไหลกอไหลซึมไปตามขั้นบันได แม่มดถูกขังไว้ในคุกชั้นล่างสุด ยิ่งลงไปลึกเท่าไรกลิ่นเหม็นก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ฝ่าบาททรงทำเช่นนี้อันตรายเกินไปจริงๆ แม้นางจะถูกพันธนาการอาญาสิทธิ์สะกดพลังไว้ แต่ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยแน่นอนเสียเมื่อไร ผู้พูดก็คือคาร์เตอร์แลนนิสทันทีที่หัวหน้าอัศวินคนนี้รู้ว่าเจ้าชายจะไปพบแม่มดก็รีบตามมา แล้วเกลี้ยกล่อมเขามาตลอดทางแม้กระทั่งคำสั่งของเจ้าชายก็ใช้กับเขาไม่ได้ผอลอ เขาไม่มีวันยอมรับคำสั่งใดๆที่อาจเป็นภัยต่อชีวิตเจ้าชายไม่มีอะไรไล่เขาไปได้ ทั้งที่มีใบหน้าหล่อเหลาราวเทพบุตรแท้ๆแต่ทำไมถึงพูดมากแบบนี้โรแลนด์อยากจะเรียกคนมาเย็บปากเขาจริงๆ ไม่กล้าเผชิญหน้ากับสิ่งชั่วร้าย แล้วจะกล้าต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายได้อย่างไร ข้าคิดว่าเจ้าเข้าใจจุดนี้เสียอีก คิดจะต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายก็ต้องรู้จักประมาณกำลังตน ความมุทะลุไม่ได้หมายถึงความกล้าหาญพะยะค่ะ นั่นหมายความว่าหากเจอศัตรูที่อ่อนแอกว่าก็ให้ใช้กำลังจัดการได้ แต่หากเจอศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าก็ให้แสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอย่างนั้นสิ มิใช่เช่นนั้นฝ่าบาทความหมายของกระหม่อมคือ ก่อนหน้านี้เจ้าก็กลัวแม่มดจะหนีคุก มาตอนนี้ก็กลัวการเผชิญหน้าผู้หญิงตัวเล็กๆหัวหน้าอัศวินของข้าช่างแกร่งกล้าไม่เป็นรองใครจริงๆ หัวหน้าอัศวินเป็นคนพูดมากแต่โต้เถียงไม่เก่งเมื่อเจอคนฝีปากกล้าอย่างโรแลนด์จึงเอาชนะไม่ได้ คนทั้งหมดมาถึงคุกชั้นล่างในเวลานี้เอง ที่นี่มีขนาดพื้นที่เล็กกว่าชั้นบนบนมากทั้งชั้นมีห้องขังเพียงสองห้องเท่านั้น ผู้คุมจุดคบไฟบนกำแพงไล่ความมืดมิด โรแลนด์เห็นแม่มดคนนั้นกำลังนั่งขดตัวอยู่ที่มุมกำแพง ขณะนี้คือช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงอุณหภูมิในคุกใต้ดินต่ำจนมองเห็นไอสีขาวที่พ่นออกมาขณะหายใจ เขาสวมเสื้อขนสัตว์บุซับในจึงไม่รู้สึกหนาว ทว่าอีกฝ่ายสวมเพียงชุดยาวตัวเดียว ซ้ำยังปกคลุมร่างไม่ได้ทั้งหมด แขนและฝ่าเท้าที่โผล่ออกมาด้านนอกหนาวชาจนมองไม่เห็นสีเลือด แสงจากเปลวไฟที่สว่างขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เธอเบือนหน้าหนี ดวงตาคู่นั้นหรี่ลงเล็กน้อยทว่าเพียงอึดใจเดียวเธอก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งแล้วมองมาที่พวกเขา ดวงตาสีฟ้าอ่อนคู่นั้นสงบนิ่งราวกับทะเลสาบก่อนเจอพายุ ใบหน้าของเธอไม่มีทั้งความหวาดกลัว ความโกรธเคืองและความคียศแค้น โรแลนด์รู้สึกราวกับฝันไปราวกับภาพที่ตัวเองเห็นไม่ใช่สาวน้อยผู้อ่อนแอ ทว่าเป็นเงามืดที่กำลังกลืนกินเปลวไฟ เพียงพริบตาเดียวเขาพลันรู้สึกว่าแสงจากคบไฟบนกำแพงมืดลงไปอย่างชัดเจน เธอพยายามลุกขึ้นยืนพิงกำแพงท่าทางเชื่องช้าคล้ายกับจะล้มลงไปได้ทุกเมื่อ ทว่าในที่สุดเธอก็ยืนขึ้นได้อย่างมั่นคง แล้วเดินโขยกเขยกออกจากมุมมืดมาสู่บริเวณที่แสงสว่างส่องถึง เพียงกิริยาธรรมดาธรรมดาก็ทำให้คนทั้งกลุ่มสูดหายใจด้วยความหวาดเสียว ต่างพากันถอยหลังไปคนละก้าวสองก้าว มีเพียงหัวหน้าอัศวินเท่านั้นที่พุ่งตัวมาขวางหน้าเขา เจ้าชื่ออะไร โรแลนด์ตบบ่าคาร์เตอร์เป็นการส่งสัญญาณให้เขาผ่อนคลายลง อันนา เธอตอบ